เปื่อยอะ
ไม่มา
ข้าว
ไม่มา
เอาอะไรอ่ะ
เอาอีกมา
ไม่ยอมทุกมา
เฮ้ยไข่เจียวยังมีนะ
ข้าวผัดมีด้วยข้าวผัดกุ้งออกข้าวผัดดุ้ง
ข้าวกินเหรอ
กินเอาเลย
เอาข้าวไหม
เย็น
เอา
เอาไปเอาไปเอา
เด็กช้อนช้อนช้อน
นี่นิกไข่ยังมี
อะไร
นิกแม่เอาข้าวเพิ่มมาเพิ่มให้แล้วเมื่อกี้
เคยกินมั้ย
ตั้งนี้เลย
เห็นตอนคุยเห็นบอกว่าใครกินเก่งที่สุด อ้าวลองดูสิ
ไอโก้
ผมกินหมดเลย
ปลากินชามนั้นเลย กินชามนั้น
เรือ
อันนั้นน่ะ
อืม
เอาไม่กิน
อร่อยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
นิกนี่
ข้าวเลยมั้ง
นี่ไอ
ข้าวผัดมั้ง
เอาข้าวผัดด้วยเอาข้าวผัดไปข้าวเปล่าก็กินไปเลย
เขาก็พัดคุณแม่พัดให้หรือว่าใครจะพัด อ๋อเก่งจัง
ไม่เห็นโฟกัสแต่นี่อยู่
พูดดีของ
ไม่ได้ข้าวข้าวอะไร
ไม่คือคุณแม่คือผมมันปกติไม่กินมันเย็น
กินข้าวเจ้า
อ๋อ
เจ้า เจ้าไปกินข้าวเที่ยง
เอา
ไม่เอา
วัดเทศ
เอาน้ำไปกิน เอานั่นนั่นนั่นก็รออยู่
อ่า
กินทุกคน
ไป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 
อ๋อครับ
นั่นคือว่าไม่ได้กิน
น้ำไม่เหมือนได้ไหม
ข้าวเปล่าก็ได้
ไส้กรองข้าวถ้าไม่กินนี่ไส้กรองประมาณ ไม่ได้ก็ป้าไป ให้เด็กหน่อย
เอาเลยไหม
อ้าว
กิน กับของเพื่อน
อืมข้าวอยู่กัน
เอาเลยมั้ง
เออต้องได้แบบนี้ในชุมพรไม่กินในนู้นบ้างอะลูก นี่ เอาตัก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  ฮะ
เดี๋ยวให้เรา
ไม่ก็หิว ตั้งแต่เที่ยงนู้นกินข้าวเที่ยง
เพชรนะวะ
อ๋อ
กินเผ็ดไม่ได้หรอ
อยู่ในเมืองเล่น อยู่ที่คุณไม่ได้เลย